จ้ะ แซ่บบ่แม่ ลาบปลากับหมกหน่อไม้
แซ่บ <coughs> มันยังมาไอ
ไอจ้ะ
แม่คอ แนวยา เฮ็ดงานแล้วก็พอดีงามนั่น
อืม กรอบแซ่บ
แม่นอยู่ มันกรอบ มันพลอย
อืม หมกหน่อไม้ เฮ็ดยามใดก็แซ่บยามนั้น
อืม
กับบักลิ้นฟ้าสดจ้ะ
ผู้เฒ่าก็พอผู้เฒ่าเด้อ
อืมเหงาเลยแม่ เนี่ย
อืม
ยากนะหมา ตื่นขึ้นมาต้มข้าวต้มน้ำให้หมา เหลือแต่ตอนหมูได้ไหม ตอนน้ำใหม่ก็ใบยอไปเบิด
โอ้ยว่างต่อกูสิกินก็บ่ได้กิน <laughs> ปวดไป
อืม
อืมได้ยินเสียงเงินบักดำ
อันนี้ลาบปลาเนี่ยค่ะ
อันนี้แหละบักดำ
อืม
ดำมามามากินข้าว
ลาบปลา ลาบปลาตัวนี้บ่เผ็ดเผ็ดทำไมส้น
ดำดำมา
ตัวเผ็ดแล้วใช่ไหม
เขายืมความเท่านั้น
อืม เชื่อแหละ
พลอยบ่ล่ะ
บ่
แต่เก่ามันหยาบอยู่กว่า
อืม คือเลยหมู
<coughs>
อืม ก็ไม่ยอม
อ่ะอ่ะ แซ่บ
แต่หมูน้ำใหม่
อืม <coughs> โอ้ยกูจะแต่เดี๋ยวก็เรา
อืม
<coughs>
แห้งเขาละจึง
เอาก่อนเด้อ
อิ่มบ่ล่ะ
บ่
บ่สิเดี๋ยวให้มันเศร้าแหกคอกัน
มันก็ได้
ขึ้นมาแล้วก็
อิหยังล่ะ
ไปไป
บ่กินข้าว
อืม แย่กินยากก็มา มันมีมันได้ก็มา เขาเลยพอแล้ว มกน้ำใหม่เบิดแล้ว
ในตู้เด้
หมูสามชั้น
ไม่ดอก
อืม
เราเว้ย
เอาต้นไอจังสิกินไม่ดอกเห็นบ่อืมให้เจ้าไอกัน
ไม่ได้อายเลยเป็นเจ้า
อืม ไอแหดคอเด้อค่ะพี่น้องกินบักซื้อบักพริกก็แหดคอ
อืมอืม
ไหวบ่
อะไรแบบหม้อ เอาผ้าไปที่บน
บักแตงโมอ่ะอยู่ในตู้ค่ะป้าไปในตู้เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะให้ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง